ครับเก้าเพื่อพังงาวันที่เก้านะครับ ก็เส้นทางจาก ท่าใด ลำลูกนะครับ ก็ผ่านสวนปาล์มที่มีการปลูกมังคุด ซึ่งถือว่าเป็นเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้น่าจะเป็นทางรอดอีกทางหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรที่ ให้ความสำคัญกับ การเกษตรผสมผสาน นอกจากที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ พี่น้องเนี่ยลดความเสี่ยงในเรื่องของราคาผลิตผลทางด้านการเกษตรได้มากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นทางรอด น่าจะเป็นทางออกของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดพังงาได้อีกช่องทางหนึ่ง ก็น้องตุลก็มาให้กำลังใจนะครับ น้องตุลครับ ก็เป็น ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่น้องตุลที่น่าจะเป็นลูกหลานเกษตรกรที่จะเติบโตในวันข้างหน้าจะได้ศึกษาด้วย ดีไหมครับน้องตุล ดีไหมครับ <laughs>